สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักน่าชังของลุงเดลทุกคนนะครับผมวันนี้อยู่กับรายการเรียนรู้คู่ลุงเดลนะครับผมก็วันนี้คือคนอื่นเขาใช้พี่นะบางคนเขาใช้แบบครูนั่นครูนี่ครูพี่นู่นพี่นี่ ขออนุญาตเรียกตัวเองว่าลุงเดลนะครับเพราะว่าเป็นคนพิเศษนิดนึงอะไรอย่างนี้นะ วันนี้นะครับผมเราจะพูดกันถึงตำนานแห่งลุ่มแม่น้ำน่านนะครับผมเรื่องไกรทองหรือตำนานชาละวันนะตำนานชาละวันถ้าเรามองในมุมของนิทานพื้นบ้านที่เขาเล่าต่อๆกันมาเนี่ยก็เรื่องนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องที่มีความ เป็นที่นิยมของสังคมไทยคือถ้าเกิดเราพูดถึงจังหวัดพิจิตรเราก็จะนึกถึงตำนานชาละวันจระเข้อะไรแบบนี้ทีนี้ที่เป็นวรรณคดีที่มีการแต่งกันจริงๆจังมีไม่มีนะฮะมีนะครับผมอ่ะผู้ประพันธ์คือพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยนะครับผมได้ทรงพระราชนิพนธ์เป็นบทละครนะครับผมเป็นบทละครสำหรับการแสดงละครนอกคือจะบอกอย่างนี้ละครในยุคสมัยก่อนเนี่ยการแสดงนะครับผมจะถ้าเป็นพวกละครก็จะมีอยู่2ลักษณะคือลักษณะของละครนอกและละครในละครในคือแสดงในวังใช้ผู้หญิงล้วนเลยและก็จะมีเรื่องกำหนดเช่นรามเกียรติ์อิเหนาอะไรเงี้ยพวกนี้จะเป็นละครในทั้งหมดนะครับผมทีนี้ถ้าเป็นละครนอกก็จะเป็นแบบพวกนิทานพื้นบ้านแล้วก็แสดงกันข้างนอกไม่ได้แสดงในวังเครื่องแต่งกงแต่งกายก็ไม่ได้ว่าวิจิตร วิลิศมาหราอะไรมากมายก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะครับผมเรื่องที่แสดงก็เนี่ยอะไรพวกนี้นะครับพวก ขุนวิชัยพวกไกรทองอะไรอย่างนี้นะครับจะเป็นในลักษณะนี้นะครับอ่ะต่อครับตัวละครถ้าเราจะไม่พูดถึง2ตัวเอกนี้ก็คงจะยากนะครับผมพระเอกของเรื่องนะของเราก็คือไกรทองนะแต่ถ้าใครจะมองชาละวันก็ได้นะบางคนชอบชาละวันนะอย่างลุงเนี่ยชอบชาละวันมากกว่าไกรทองนะรู้สึกว่าไกรทองเป็นคน <laughs> ไม่เป็นคนยังไงก็ไม่รู้นะครับผมอ่ะไกรทองคือหนุ่มจากนนทบุรีนะครับผมมาขายล่องตามแม่น้ำน่านมาขายผลไม้นะครับผมชาละวันก็แน่นอนเป็นจระเข้วิเศษคือเขาจะมีถ้ำอยู่เป็นถ้ำทองเขาเรียกถ้ำทองถ้ำอาถรรพ์ คือเข้าไปเนี่ยจะแปลงเป็นคนได้เลยนะครับผมซึ่งความเป็นจริงอ่ะไม่ได้นะ <laughs> ไม่ได้นะหรือได้ก็ไม่รู้คือเราคงไม่เคยเห็นจระเข้ที่แปลงมาเป็นคนนะ <laughs> ไม่น่าจะเคยเห็นนะ ผมต่อไปเมื่อกี้ฝ่ายชายมาดูฝ่ายหญิงบ้างตะเภาทองและตะเภาแก้วสองคนนี้เนี่ยถือว่าเป็น สาวที่งามที่สุดในจังหวัดเลยก็ว่าในลุ่มแม่น้ำพิจิตรเนี่ยคือสองคนนี้คืองามคือ the best นะครับผมใครก็หมายตานี่ต้องบอกว่าเขางามขนาดนั้นนะ วิมาลาคือใครวิมาลาคือเมียหลวง <laughs> เมียหลวงของชาละวันนะเป็นเมียหลวงของชาละวันนะครับผมก็แน่นอนถ้าพูดเมียหลวงก็ต้องมีเมียน้อยนะครับผมคือเลื่อมลายวันต่อทีนี้เรามาดูเรื่องย่อถ้ามองในมุมของเอานิทานพื้นบ้านคือตอนนั้นก็จะมีเจ้าเมืองนะเป็นเจ้าเมืองพิจิตรนะครับเจ้าเมืองพิจิตรเนี่ยมีลูกสาวอยู่2คนคือตะเภาแก้วและตะเภาทองตะเภาแก้วตะเภาทองเป็นอย่างที่บอกเป็นหญิงที่งามมากและก็เป็นที่หมายตาของ ชาย ทั่วพิจิตรเลย ทีนี้เนี่ย มีวันหนึ่งนึกครึ้มอยากที่จะไปเล่นน้ำก็ขอพ่อไปพ่อก็จะไปหรือลูกมันอันตรายนะไปตกน้ำตกท่าอะไรอย่างเงี้ยก็ด้วยความแบบอยากจะไปก็อ้อนก็จนได้ไป จนได้ไป ทีนี้เนี่ยพอไปปุ๊บมันก็ประจวบเหมาะในความบังเอิญ ประจวบเหมาะกับชาละวันจระเข้ ล่าเหยื่อ ออกมาล่าเหยื่อว่ายไปตามแม่น้ำออกมาล่าเหยื่อ ทีนี้เนี่ย พอถึงท่าน้ำก็เจอสิเจอใครเจอตะเภาแก้วตะเภาทองกำลังเล่นน้ำอยู่นั่นกำลังเล่นน้ำอยู่ความประจวบเหมาะแล้วด้วยแบบด้วยความที่เขาเป็นคนที่สวยมาก เขาเป็นคนที่สวยมากอะชาละวันทำไง ก็อยากจะได้ความมันทิ่มอกทิ่มใจเหลือเกิน ก็ ไปคาบมาคาบตะเภาทองมา ที่ท่าน้ำก็โอ้โหกรีดกราดด้วยจระเข้คาบไปแล้วนู่นเลยก็คาบข่าวไปบอกเจ้าเมืองพิจิตรเจ้าเมืองพิจิตรก็โอ้ เสียใจเครียดแค้นว่าตายแล้วจระเข้มาคาบลูกสาวฉันไปหัวแก้วหัวแหวนทำยังไงก็เสียใจและความแค้นใครที่มันสามารถฆ่าชาละวันแล้วก็เอาซากมันมาให้ดูได้เนี่ย จะตบรางวัลให้อย่างงามแล้วก็จะแถมตะเภาแก้วไปให้ด้วยนั่น ทีนี้เนี่ยพอมันแพร่สะพัดไปไกรทองด้วยความที่เป็นคนที่มีวิชาอาคมอยู่แล้ว ก็อาสาเลยขันอาสาเลย ก่อนหน้านั้นในชาละวันฝันว่าตัวเองเนี่ยโดนควักดวงใจโดนตัดแขนตัดขานะครับ ปู่ลำไพคือจระเข้นะว่าเอ๊ะ ปู่ลำไพครับ อันนี้ฝันแบบนี้หมายความว่ายังไง เองจะต้องเข้าถือศีลเนี่ย7 วัน 7 คืนแล้วเขี้ยวเองเนี่ยจะเป็นเพชร เกล็ดเองเนี่ยจะเป็นนิลเป็นเพชรเป็นนิลนี่คือแบบใครมาฟันแทงอะไรก็ไม่เข้าแล้ว ทองก็มาเลยท้า ไกรอาชาละวันก็ทนไม่ไหวขึ้นมาเลยพิธีแตกก็สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้โอ้โดนแทงแล้วเลือดออกก็ดำลงกลับไปที่เมืองบาดาลนะเมืองบาดาลไกรทองก็ใช้เทียนระเบิดน้ำตามลงไปนั่น ไกรทองก็มาโอ้โหเห็นเมียชาละวันสวยเหลือเกิน ก็ นั่นแหละฮะตามนั้น ก็ได้วิมาลาเป็นเมีย สุดท้ายแล้ว ไกรทองก็ฆ่าชาละวันอยู่ดีนะครับต่อไปมันได้ข้อคิดอะไรหนึ่งคุณค่าด้านเนื้อหาเนี่ยความซื่อสัตย์ต่อความรักถ้าชาละวันเนี่ยซื่อสัตย์กับวิมาลาซื่อสัตย์กับเมียน้อยอะไรของตัวเองเนี่ย ไม่ไปคาบตะเภาทองมาเนี่ยปัญหาเกิดไหมไม่เกิดพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอย่าไปโหยหาความสุขอะไรมันบางทีมันอาจจะไม่เป็นอาจจะเป็นทุกข์ตามมาก็ได้คือในเรื่องของวรรณกรรมเนี่ยอันนี้สรุปแล้วนะในเรื่องของวรรณกรรมเนี่ยจะให้มากกว่าความสนุกบางทีบางครั้งก็แฝงเรื่องพวกนี้เรื่องของข้อคิดอะไรแบบเงี้ยอย่างเงี้ยไว้นะครับผมเป็นกุศโลบายให้เกิดความน่าสนใจแล้วไปคิดต่ออะไรแบบนี้นะครับผม จบกันไปครับเป็นยังไงบ้างครับผมนักเรียนทุกคนก็วันนี้เนี่ย คาดหวังว่าจะสนุกกันแล้วก็เต็มอิ่มนะครับผมก็วันนี้ลุงเดลก็ขออนุญาตตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับเจอกัน